婿ก็คือน้องเขยนะ น้องเขยคือ妹婿 我个妹婿 我个弟妇 แล้วลูกสะใภ้เรียกว่าอะไร ลูกสะใภ้คือใช้คำว่า 新妇 คือลูกสะใภ้ แล้วลูกเขยล่ะคะ ลูกเขยเรียกว่า 囝婿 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 คือลูกเขยค่ะ ลูกเขยนะ 我爸长山来，我60了，袂老袂老，欢喜袂老，不论咱咧这种90、80、70，全无是袂老。如果咱个心态话，爱点点学习个话，就袂老。ถ้าเกิดว่าตอนนี้สภาพจิตใจเราอยากจะเรียนรู้ ใฝ่เรียนรู้ 爱进步 爱学习 爱进步个话，全部袂老，无打老个，因为岁声是一个数字尔，岁声穿一个数字尔。 อายุเป็นเพียงแค่ตัวเลขนะ วัดความแก่ไม่ได้นะคะ วัดความแก่ไม่ได้
สำหรับคนที่อยากจะเรียนภาษาแต้จิ๋วเพื่อสื่อสารในชีวิตประจำวันมากขึ้น สามารถพิมพ์คำว่าสนใจใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ